สวัสดีค่ะ คลิปเยี่ยมชมโครงการมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาคุณมาเยี่ยมชมโครงการใหม่ล่าสุดในโซนลำลูกกา และที่น่าสนใจก็คือทำเลที่ตั้งของโครงการนี้ บ้านฟ้าปิยรมย์นีวาอยู่ในย่านลำลูกกาคลองหกค่ะ ซึ่งก็ใกล้ๆกับวงแหวนกาญจนาภิเษกนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเดินทางสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าตัววงแหวนกาญจนาภิเษกก็เชื่อมต่อตรงเข้ากับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์จะเข้าเมืองหรือว่าออกนอกเมืองก็สะดวกสบาย เราไปดูบ้านกันดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านฟ้าปิยรมย์นีวาของเราค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในบิ๊กโปรเจกต์ที่ชื่อว่าบ้านฟ้าปิยรมย์ลำลูกกาคลองหก จะเรียกว่าตรงนี้เป็นเมืองเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่โครงการเป็นพันไร่เลยทีเดียว แต่ว่าโครงการเขาก็เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้ให้ลูกบ้านครบเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตคลับขนาดใหญ่ ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ โรงเรียน สถาบันกวดวิชา โอ้โห ครบเลยทีเดียว แล้วก็โดยรอบของโครงการก็ยังมีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ให้คุณเลือกช้อปปิ้งกันได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของบ้านฟ้าปิยรมย์นีวากันดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะมีพื้นที่ประมาณ สี่สิบสาม ไร่ มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดให้คุณเลือก โดยในส่วนของบ้านเดี่ยวนั้นจะมีแบบบ้านให้เลือก สาม แบบ สาม ขนาด คือตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร อ๋อ ลืมบอกไปรวมทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวเนี่ยมีจำนวนทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด ยูนิตนะคะ และนี่ก็คือ บ้านเป้าหมายที่เรามาเยี่ยมชมค่ะ ชื่อว่าแบบบ้าน Neola พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถที่โรงรถได้ สอง คัน เข้ามาเลยค่ะ โอ้โห เป็นบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งได้หวานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศปลอดโปร่ง อาจจะเป็นเพราะว่าแนวคิดการดีไซน์แล้วก็ออกแบบที่ให้ผนังด้านหนึ่งเนี่ยเกือบจะทั้งหมดเลย เป็นกระจก ในส่วนห้องรับแขกค่ะ ขนาดกว้างแบบว่าโซฟาสามที่นั่ง อาร์มแชร์ สตูวางได้สบายสบาย แล้วก็พื้นที่ก็จะต่อเนื่องกับส่วนของโต๊ะอาหาร แล้วก็อย่างที่บอกมีประตูด้านข้าง เปิดออกไปที่เฉลียงได้ ลมแรงมาก โอ้โห ต้องบอกว่าเขาให้พื้นที่ห้องครัวแบบว่าคนชอบทำกับข้าวทำอาหารเนี่ยชอบเลยนะคะ แล้วก็นี่คือพื้นที่ชั้นสองของบ้าน Neola นะคะ ก็จะมี สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำ Master Bed โอ้ ระเบียงใหญ่มาก โอ้โห ถ้าใครชอบนั่งเล่นชิลๆ outdoor เนี่ย ต้องชอบแน่ๆ ส่วนพื้นที่ข้างในนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียว ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ค่ะ built-in ไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีมุมสำหรับแต่งตัว ห้องน้ำส่วนตัวในห้อง Master Bedroom นะคะ โอ้ โอ้โห จะใหญ่ไปไหนลมดีมากๆเลยค่ะ โอ้ บ้านฟ้าปิยรมย์นีวานี่นะคะ เขาใช้ธีมในการออกแบบภาพรวมเนี่ยให้เป็น British Garden ค่ะ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูโครงการหรือว่าเป็นสวนสาธารณะ ก็จะมีอารมณ์มี feel ที่ เป็นยุโรปอังกฤษอังกฤษให้เราได้รู้สึกกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือสวนสองไร่ที่เราเห็นเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของโครงการ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะบ้านอยู่มุมไหนโซนไหนก็สามารถมาใช้งานได้อย่างสะดวก แล้วก็ในตอนนี้โครงการเขามีบ้านสร้างเสร็จพร้อมโอน ไว้ให้คุณเลือกด้วยล่ะค่ะ ถ้ากำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนลำลูกกานะคะ ต้องมาดูที่นี่ ให้ได้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ไม่แน่อาจจะมีหลังใดหลังหนึ่งเป็นบ้านใหม่ของคุณก็ได้ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ